โอ้พี่น้องเอ้ยไฟสว่างเลยพี่น้องเบิ่งครับ เห็นฮอนแมคโครเลยพี่น้องไฟลุกดีครับพี่น้องอืม ก็สวัสดีมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้เราก็ ทำงานชั่วโมงครับแมคโครครับเคลียริ่งป่าไม้ครับทำงานชั่วโมง เสร็จจากวิ่งดินครับตอนคืนก็มาทำงานชั่วโมงครับ ตอนกลางคืนเราก็ทำงานชั่วโมง ตอนกลางวันก็วิ่งดินครับพี่น้อง โอ้โห นี่เวลา หกโมงนับเนี่ยหกโมงเย็น คุณแจ๊ดด้วยใช่
นั่นนั่นแต่ไป
ไปครับไปไหนฮะจ๊ะ
ครับ
ดาบตัวมีแต่สู่สองคนต้องมาซ่อนนี่นะ
เออ
แต่เอากับมันไว้นะกุญแจรถยนต์มันแท้
พาเขาไปแวะธนาคาร
เนี่ย
มีเงิน
เบิกได้ตัว
ฮะ
เบิกบ่
เออ เอาไปกดก็ได้ เพราะว่ามันพอดีน่าจะกดจากกรุงเทพนะ
บอกไปห้องนี้เนี่ยแลดดินนะตัวได้ทำงานตัว ใครเดียบอตัว ทำงานชั่วโมงเคลียริ่งป่าไม้ครับ เผาด้วยพี่น้อง เผาเศษ จะได้ดูสวยงามครับเคลียริ่ง ต้นไม้
เหรอ กุญแจรถเปียบอยู่นะมึงเหรอ
ไป ไปซื้อข้าวมาให้น้องกันครับน้องขับแมคโครครับกับสัญจะ เพื่อนน้องครับมีหกล้อมาวิ่งกันด้วยกันครับ ก็เล่นด้วยกันตลอด มีงานก็เรียกกันครับ พอได้มีเงินใช้ครับ เลี้ยงลูกซื้อนมให้ลูก โอ้แต่ต่อไม้ตัวนี้ ทำงานชั่วโมงครับพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อ กับข้าวมาส่งน้องกันครับพี่น้อง คลิปนี้เราสั้นๆกันแล้วกันครับ บรรยากาศ เข้าไปขับมาไป
บ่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 เกี่ยวบ่ฟ้องมันไปละ
ซื้อกับข้าวในอำเภอบ้านผือครับในเมืองนี่แหละพี่น้องไม่ไกลครับจากบ้านผือประมาณ
สามโล
สี่โลปะ
สามสามสี่โล
สี่โลนี่แหละพี่น้องไม่ไกลนะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแล้วกันแล้วกันครับสี่นาทีก็พอนะพี่น้อง ก็ กราบสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ